นี้มาอยู่กันในเกมโปกาโปก้านะคะ วันนี้เราก็จะมา สร้างบ้านนะคะ บ้านริมทะเลชายหาดนะคะ มาเริ่มกันเลยนะ ต้องสร้างตรงไหนก่อนดี ตรงนี้เนาะ ไม่เอาเนี้ย เอ้า มันเป็นไร เชื่อมาเถอะ เรากดผิด ไม่ใช่ ต่อมา อันนี้เป็นห้องอะไรดีอะวะ ต้นไม้หยิบได้ด้วยเหรอ โอเค อันนี้เป็นห้องอะไร ห้องนั่งเล่นเออ เราเป็นคนที่แต่งบ้านไม่เก่งอะไรนะ ฉันแต่งบ้านไม่เก่ง ห้องน้ำเราจะเอามาจากไหน เดี๋ยว ไม่มีห้องน้ำอ่ะตรงไหนดี อ๋อ เอารวมทั้งห้องน้ำและห้องครัวไปเลยอ่ะ ไป จะเปลี่ยนสีแป๊บ ไม่ใช่อันนี้ว่ะ ไม่ใช่อันนี้ ไม่ใช่อันนี้ เดี๋ยวแป๊บ นึง กดผิด เอาไหนดี อันนี้แล้วกัน แมวอะใหญ่เกิน เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน อันนี้แหละ จ้า
หงายหงายหงายน่ะ เห็นบ่ มันมาดูเธอๆ กันล่ะ มันกระตูนน้ำค้างเด้อ